ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร อาหารที่จะสอนทำกันในวันนี้มาจากร้านอาหารชื่อ ยกยอ
ปอบ
ครับไม่มีปอปั้นครับไม่มีไม่มี
เกือบ
มีแต่
ยกยอยกยอ
หลุดไป
ยกยอเฉยฮะ
ยกยอเฉยๆครับขอโทษ
นี่บอกได้เลยว่าร้านนี้ก็ก็เก่าแก่แล้วก็กินตังค์ผมไปเยอะเหมือนกัน
ร้านนี้เก่าแก่ ใช่เพราะว่าเวลาว่างๆเราไม่ได้ทำเราก็คิดว่าจะไปโดดเล่นแม่น้ำเจ้าพระยากัน
นะฮะ อ่า
เราก็เลยไปร้านยกยอ
ไปผูร้านยกยอ
ใช่พอเราโผล่ขึ้นไปปุ๊บเจอเจ้าของร้านเขาก็ลากเราขึ้นมา ไอ้ลากไม่ใช่แล้ว ท่านผู้ชมครับอาหารที่มาสอนทำกันในวันนี้เมนูคือต้มข่ากุ้งนางมะพร้าวอ่อนท่านเคยได้ยินแล้วล่ะไอ้แบบนี้แต่ว่าเวลาที่จะเอามาทำที่บ้านเองจริงอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะแหยงเอ๊ะจะทำได้เหรอจะมะพร้าวอ่อนหรือจะอะไรเอ๊ะจะทำยังไงเอ๊ะต้องใส่น้ำมะพร้าวด้วยไหมอะไรวันนี้จะสอนให้หมดเลยว่าต้มข่าท่านทำไงทำที่บ้านอร่อยขนาดไหนบอกหมด
บอกทุกอย่างนะ ทำที่บ้านกินได้เลย
ได้เลยนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณมนัสอมรนิมิตจากร้านอาหารยกยอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยกยอนี่ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่
เก่าแก่ครับ
กี่ปีแล้วครับ
สามสิบห้าปีแล้วครับ
สามสิบห้าปี
ครับ
เราอยู่ริมแม่น้ำมาอย่างเงี้ยตลอด
ก็ริมแม่น้ำตลอดครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรง ใกล้สำนักงานเขตคลองสานฮะ
ใกล้สำนักงานเขตคลองสานคือพูดง่ายๆว่าฝั่งธนน่ะ
คลองสาน ฝั่งธนฮะฝั่งครับผม
ฝั่งธนนะถามจริงๆอะตั้งชื่อร้านว่ายกยอเนี่ยในสมัยมันสามสิบห้าปีแล้วในสมัยแรกๆเคยยกยอหน้าร้านบ้างไหม
ครับผม มีฮะมีตั้งแต่ร้านแรกเลยฮะอยู่แถววิสุทธิกษัตริย์
นี่ อ่า อ่า
เรามียออยู่หน้าร้าน
แล้วยกได้จริงๆเลยป่ะหมายว่าเราเอาปลาขึ้นมาได้จริงๆเลยป่ะ
ก็ มีมั่งแต่ตัวไม่ใหญ่อะ
เหรอ ปลาขยงปลาขยง
ปลามีอาจจะมีกุ้ง
ประมาณ
เออ
มี
ใช่ไหม
สมัยสามสิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
ใช่มีมีมี
คงมีอะกุ้ง
ใช่
มี
สมัยนี้อย่าไปฝันเลย
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
อย่าไปฝันเลย
เดี๋ยวนี้มีจืดจืดจืดกินหมด
อะไรอะไรอะจืดจืด
อะไรจืดจืดคืออะไร
มันคืออะไรอธิบายดิจืดจืด
คือพูดตรงๆเดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดเขาชอบช็อตปลากัน
ไม่ดีเนาะ
ใช่
อ๋อ
แล้วมันมันมันทำให้อ่าระบบนิเวศเนี่ยมันมันเสีย
อืม
หมายความว่าไอ้พวกลูกกุ้งที่มันจะโตมาเป็นกุ้งก้ามกรามหรือกุ้งแม่น้ำเนี่ย
อื
ตายหมด
มันก็ตายหมด
ม
ตายซะก่อน
เป็นหมัน
ใช่ครับ
ครับอ่ะตอนนี้เรามาดูกันว่าเขาจะทำอย่างไรนะกับเมนูนี้ของเรานะครับคือต้มข่ากุ้งนางมะพร้าวอ่อนเชิญชมครับนี่คือที่ร้านครับท่านผู้ชมครับร้านน่านั่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยมองไปก็มีแต่ความสุขความสบายนะครับสบายจริงอยู่สบายและนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดเราจะเริ่มต้นจาก
มะพร้าวอ่อน กุ้งฮะทำกุ้งก่อนนะฮะกุ้งก็ทำแกะเปลือกกุ้งนางฮะกุ้งนางแม่น้ำไซส์ประมาณสิบถึงสิบสองตัวต่อโลฮะ
ครับ กุ้งนี่คือกุ้งอะไร กุ้งนาง อืม สิบสองตัวนะฮะประมาณสิบถึงเพราะว่าใหญ่กว่านั้นก็
ครับผม เพราะว่าใหญ่มันจะ มันจะแข็งมันจะอะไรครับผมครับ
เนื้อมันจะแน่นเกิน ครับเอามาทำความสะอาดให้เรียบร้อยผ่าหลัง
ใช่ครับฝาหลังครับ
เอาขี้ออก
เอาขี้ออกครับล้างทำความสะอาด
ล้างให้สะอาด ตอนล้างนี่ท่านผู้ชมนะฮะถ้าไม่เคยทำมือนวลนวลนิ่มๆหน่อยนะไม่งั้นไปหมดทุกอย่างนะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วตอนนี้เตรียมเครื่อง
เตรียมเครื่องก็หั่นตะไคร้ครับตะไคร้
ท่านผู้ชมจำไว้เลยครับมันง่ายดายมากคือมีตะไคร้หั่นไปก่อน
ครับผม ครับ ครับ นี่ครับข่าฮะ
ข่า
ข่าก็ไม่แก่มากไม่อ่อนมาก
ครับ
กำลังพอดีฮะ
ข่ากำลังพอดีนะฮะมีตะไคร้มีข่าเพราะว่าเราจะทำต้มข่า
ครับผม ครับ ครับ ต้มข่าครับ
นะฮะ
ต่อไปก็เป็นพริกฮะพริกจินดาแดงครับ
ครับ พริกจินดาแดง
ครับแล้วก็พริกขี้หนูสวนฮะ
พริกขี้หนูสวน
ครับมาบูบแล้วก็
สับ
สับให้หยาบหยาบ
หยาบหยาบบุและสับหยาบเตรียมไว้เนี่ยมีแค่นี้
ครับ นะครับผมเตรียมไว้ ครับผมเครื่องปรุงครับ
นะฮะคราวนี้
เริ่มต้นก็น้ำสต๊อกไก่ฮะน้ำสต๊อกก็ไก่
เอาน้ำสต๊อกไก่ครับผม
ครับผมมาตั้งให้เดือดเดือดเลยฮะเดือด
ให้เดือดไหม เอาให้เดือดปุดปุดปุดเลยนะครับน้ำสต๊อกไก่ตั้งให้เดือดปุดปุดปุดเลย
เดือดเลยครับ ครับครับผม
ครับ เมื่อเดือดปุดปุดแล้วจึง
แล้วก็ใส่ข่าไปก่อนเลยฮะอันดับแรก
ข่าก่อน อันดับที่หนึ่งข่าตามด้วย
ข่าครับผมตะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้ ใบมะกรูดฉีก
ครับ ผมอุ้ย
นี่นะครับ
ครับ
ใส่ลงไปพริก
ใส่ไปก็พริกครับพริกขี้หนูสวนพริกจินดาแดงครับผมใส่ไปเลยก็เห็ดครับ
แล้วก็ ใส่ลงไปเลย เห็ดฟาง
ครับผม
ใส่ลงไป
ใส่
ท่านผู้ชมครับเมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลอยแล้วก็ปิดฝาครับ
ปิดฝาเอาให้เดือด
ครับกลิ่นกลิ่นมันจะออกมาฮะ
ให้เดือดจนกลิ่น ให้กลิ่นเครื่องเทศออกมาให้หมด
ออก ครับครับกลิ่นออกมาครับ
กลิ่นสมุนไพรออกมา เมื่อเสร็จเห็นมันเดือดแล้วกลิ่นออกแล้วจึง
เสร็จแล้วก็ ใส่กุ้งครับกุ้งกุ้งไปเลย
ใส่กุ้งลงไป นะครับ
กุ้งครับ
พอใส่กุ้งลงไป
เสร็จแล้วก็ปรุงรสครับ
ด้วย
น้ำปลาฮะประมาณสองช้อนฮะสองช้อนครับตามหม้อครับผม
ท่านผู้ชมดู ตา สองช้อนตามหม้อนี้เลยสองช้อนตามด้วย
น้ำมะนาวฮะน้ำมะนาว ประมาณสองช้อนเหมือนกันนะ
จำไม่ได้เลยนะถ้า
สองช้อนนิดหน่อยฮะ
นะถ้าเกิดว่าน้ำปลาเท่าไหร่น้ำมะนาวเท่านั้นอะนะครับปิดฝา
ครับผม ครับครับครับปิดฝาครับ
เอาให้เดือดเหมือนเดิม
เดือดฮะเดือดก่อนฮะเดือดเดือดเสร็จก็ตามด้วยกะทิฮะเป็นหัวกะทิฮะ
พอเดือดอีกทีหนึ่ง คราวนี้หัวกะทิเขาใส่เนี่ยประมาณสี่ทัพพี
หัวกะทิ สี่ช้อนสี่ทัพพีฮะประมาณสี่ทัพพีครับผม
ครับผม นี่ครับหัวกะทิลงไปคนให้เข้ากัน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นจึง
ตาม ก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนฮะมะพร้าวอ่อนนี่
ใส่แต่เนื้อ
ใส่เนื้อมะพร้าวครับเนื้อมะพร้าวอ่อนครับผมครับ
เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป นะครับ
ครับ
ปิดฝา
ปิดฝาครับ
ให้เดือดจัดอีกหนึ่งครั้ง
ครับผม
นี่ครับเอาให้เดือดปุดๆอีกหนึ่งครั้งเป็นอันเสร็จสิ้น
เรียบร้อยครับ
ต้มข่ากุ้งนางมะพร้าวอ่อนครับ
ขอบคุณครับ
ผมผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำอะไรวุ่นวายและยุ่งยาก
ไม่ฮะไม่ยุ่งเลยฮะไม่ยุ่ง
ใช่แต่ที่สำคัญมากเวลาที่ทำที่บ้านหรือว่าไปกินร้านไหนก็ตามที่ไม่อร่อยเคล็ดลับข้อที่หนึ่ง
ครับ
กุ้งนางตัวใหญ่เกินไป
ครับผม
เล็กเกินไปไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
ใช่
จงจำไว้ว่าถ้าจะทำเมนูนี้กุ้งนางต้องไม่ใหญ่เกินนี้
เพราะ
ใช่ครับ
คือสิบตัว
ถ้าใหญ่เกินนี้เนื้อมันจะแข็ง
ใช่สิบตัวหรือสิบสองตัวโล
แทง สิบสองตัวโลครับประมาณ
เอาแค่นี้
ถ้าใหญ่กว่านี้แนะนำให้ไปย่าง
ใช่
นะครับ
ใช่
ย่างแล้วขอให้เอาหัวมาแล้วก็คลุกกับข้าวกิน
อ่ามาปะโถเอ้ย
อ่า
มันจะแซ่บมากๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำเมนูนี้ถ้าจะทำต้มข่าเนี่ย
ครับผม
ให้ใช้กุ้งตัวขนาดนี้พอ
ใช่ครับใช่ครับสิบสองตัว
อ่าสิบสองตัวหนึ่งกิโลกรัม
ใช่
ครับผม
ประมาณนี้
บอกแล้วนะฮะออกไปทางเล็กไม่เป็นไรออกไปทางใหญ่เนื้อมันจะเหนียว
ครับ ครับ
ทำความสะอาดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตามนั้นทีนี้เวลาที่ท่านมาทำเนี่ยท่านจะเห็นขั้นตอนเลยว่าน้ำสต๊อกข้อแรกก่อนเลยต้อง
ครับเดือดฮะต้องเดือดต้องเดือด
เดือด ถ้าไม่เดือดมันจะ
มันจะเอามีกลิ่นคาวอะไรครับครับผม
เหม็นเหม็นคาว
อ๋อเออ
และขั้นตอนการเดือดมีตั้งสองสามขั้นตอนที่ท่านเห็นแล้วนะครับเดือดหนึ่งเดือดถึงจะใส่สมุนไพรลงไป
ครับผม ต้อง ใช่
ครับ
ใส่เครื่องเครื่องลงไปแล้วเป็นเดือดสองแล้วถึงจะใส่กุ้ง
ครับกุ้ง
กุ้งครับผม
นะครับ
อืม
แล้วถึงจะปรุงรสแล้วเป็นเดือดสาม
ปรุงรส
ถึงจะ
ครับ
นะครับ
มะพร้าว
ถึงจะมาใส่มะพร้าว
มะพร้าว
ครับ
เดือดอีก
เดือดสี่คือช่วงจ่ายตังค์
ไม่ <laughs> ไม่เดือดนะไม่เดือดไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ใจเย็นๆนะใจเย็น
เมนูนี้ไม่เท่าไหร่แต่ทำให้ท่านทำกินที่บ้านได้
ได้เลยครับได้ครับ
สามารถทำกินมะพร้าวน้ำหอมนี่ใช้มะพร้าวที่ไหนครับ
ก็ แถวแถวใกล้ๆเนี่ยฮะสามพรานอะไร
เอาเลย
ๆอ่า
ประมาณเนี้ยฮะครับ
ใช้ได้หมดนะ นครปฐมได้ทั้งนั้นขอให้เป็นมะพร้าวน้ำหอมแล้วกันส่วน
นครปฐม
ได้ฮะ
น้ำก็เก็บไว้กินต่างหาก
ครับ
ได้ครับ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดอย่างบ้านเขาเขาเอาน้ำไว้ล้างหน้า
ทำยังไงฮะ
เอาเลย
นะครับ อ๋อไม่ใช่ครับมะพร้าวอ่อนไม่ใช่เอาไว้ล้างหน้า
น้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ยบอกได้เลย
ถึงว่าผิวดี
เหรอครับ
ว่าช่วยลดไขมันด้วย
ถูกต้อง
ช่วยลดไขมันด้วย
กินแล้วมีความสุขมาก
ฮะ
แล้วถ้าพอกินไปแล้วเยอะๆปุ๊บก็เอาไปล้างหน้าล้างหน้าอ๋อไม่ใช่ครับ
ล้างหน้า
<laughs>
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตชิมนะท่านผู้ชม
อ่าเชิญด้านซ้ายครับเชิญเลยฮะ
รสชาติในการแต่งรสหรือปรุงรสในตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นสูตรคล้ายๆกันอยู่เหมือนกันว่าถ้ามุติว่า
มะนาวสอง
น้ำปลาเท่าไหร่น้ำมะนาวเท่านั้น
เท่ากัน
ส่วนใหญ่แล้ว
สูตรทำน้ำจิ้มหรือจะสูตรใส่อาหารก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้แต่ว่าใครที่ชอบอะไรแบบไหนก็คงจะต้องแต่งรสเพิ่มเอง
อ่าคนละหม้อ
อะไรอ่ะ ไม่ไม่ใช่คนได้กลัวกลัวไม่
แต่ทานได้ครับทานได้ทานหม้อนี้ได้ครับ
ไม่ใช่กลัวอะไรรู้ป่ะกลัวแอลกอฮอล์มันจะทำให้ไหม้
ครับ ครับ
อืม
นี่ครับ ผมต้องขออนุญาตก่อนเลยขอชิมน้ำก่อนนะครับ สบายเลยครับ สบายบือสะดือโบเห็นไหมอร่อยไหมอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อืม ข้ามข้ามไปฝั่งธนนิดนึงนะฮะ
คนที่
กินหม้อนี้หน่อย
คนที่กินต้มข่าไก่เนี่ยนะครับคนที่ว่ารสเนี่ยมันจะต้องออกไปทางไหนอ่ะ
อืม
ผมบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องออกไปในทางที่มีอมเปรี้ยวนิดๆเท่านั้น
อมเปรี้ยวนิดได้
นิดๆนิดๆเท่านั้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ให้คงความเค็มไว้ด้วย
ใช่
อืม
มันถึงจะอร่อย
แต่ว่าพูดถึงว่าความความนัวๆเนี่ยคือมันมันจากกะทิ
อืม
นะฮะ น่ะ
แล้วความหอมมาจากเนื้อมะพร้าว
และน้ำด้วย
อืม
ที่เขาพูดทั้งหมดอยู่ในช้อนนี้เลยครับคุณผู้ชม
โอ้โห
เนี่ย
กุ้งอันนี้ผมกินได้เพราะว่ามันยังไม่มีมันนะฮะแล้วนี่ตัวน้ำนะแล้วมีข้าวอมน้ำไว้แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ไปอยู่กันสักไกลเลยฮะไปด้านนู้นไหมฮะ เป็นห่วง
ครับ
เป็นไงฮะร้อนเนี่ยฮะร้อนเนี่ยนะฮะสมน้ำหน้านะฮะ
ร้อน
ก็อุตส่าห์
ก็มันร้อนนะฮะก็บอกแล้วว่ามัน
จุดไฟไว้อยู่
จุดไฟซะร้อนซะขนาดนี้ เอ่อเรียนท่านผู้ชมทราบนิดนึงว่าพอกุ้งมันตัวขนาดนี้พอเนื้อมันออกมาอย่างนี้เนื้อมันจะนุ่ม
หวานและนุ่ม
หวานและนุ่มและกินอร่อยจำไว้เลยนะฮะสำคัญมากๆถ้าท่านจะทำต้มข่ากุ้งนางเนี่ยบอกแล้วว่าให้ไปทางเล็กอย่าไปทางใหญ่
ครับ
ถ้าพลาดพลั้งไปทางกุ้งใหญ่จะไม่อร่อย
มันเนื้อมันจะเหนียว
มันจะเหนียวมันจะคนละรสกันเลยนะครับ
ด้านในฮะครับผมครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมนัสต้องขอขอบคุณร้านอาหารยกยอ
ย่อครับผม
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดเมนูง่ายๆไม่ลำบากไม่เดือดร้อนอีกอย่างหนึ่งที่คุณมนัสบอกว่าคุณไตรภพช่วยบอกคนด้วยนะว่าข่าเนี่ยเวลาที่เรียกเนี่ยข่าแก่ไม่ได้นะ
ครับ
ต้องข่าอ่อน
อ่าแต่ว่า
เพราะว่าต้มข่าเนี่ยมันสามารถกินหัวข่าได้ด้วย
ต้อง ต้องกินได้ด้วย
ได้ฮะได้
เนี่ยฮะ
ดูท่านผู้ชมดูวิธีการ
ใช่ใช่
กินหัวข่า
การรับประทานหัวข่าเราจะเริ่มต้นจากการกัดลงไปเลยนะครับ เรากัดหัวข่าลงไปปั๊บเราก็จะรู้ว่ากินได้ไหม
หนูกินได้หนูกินได้หนูกินได้
นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
หนูขอน้ำน้ำ
ขอน้ำครับ
น้ำมันหน่อยนะหนูกินได้เพราะว่าหนูเป็นคน
ได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับการกินหัวข่าทำให้เราร่างกายแข็งแรงดี
สบาย
เราก็เลยต้องเราก็เลยต้องกินอีกครับพอเรากินอีกร่างกายเราก็จะแข็งแรงดีมากปึ๊บว่าเราสบายไปเรียบร้อยแล้วฮะ
เดี๋ยวครับ ทำไมเขากัดแล้วไม่มีรอยแล้ว
อ้าวไม่ได้นะครับคุณต้องกัดแล้วมีรอยหน่อยหนึ่งนะครับนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมอ๋ออยากรู้
ห้า
อยากรู้
จาก
นี่ฮะขาอ่อนเป็นอย่างนี้ครับ อยากรู้น่า อันนี้คนเห็นทั้งประเทศเลยนะฮะคนเห็นทั้งประเทศเลยนะฮะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
รสชาติดีครับถ้าขาอ่อนมันจะเป็นยาด้วยในตัว
ครับ
นะครับ
เป็นยาฮะเป็นยา
ขับลมอีกต่างหากนะครับ
ครับ
จนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาจังหวัดชลบุรีไม่กินส้มตำปูม้าแกล้มกับปูกระตอยที่ร้านป้ามนส้มตำถือว่าผิดน้ำส้มตำแบบอร่อยอ่ะ
อืม
กรอบนุ่มผสมกัน
ขาเราไม่ทานเราก็เก็บไว้ในจานเหมือนเดิม
เอาเหรอ
โอ้ดีมาก
ดีดี
มงกุฎเพชรครับ
น่ามองน่าเก็บ
นวลลิ้นนวลปากผมมากอะฮะ
ชิ้นหนึ่งอย่างนี้ตัวอย่างนี้นะครับชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเขามาเขามากระซิบอะไรกับผมรู้ป่ะ
ว่า
ว่า
พี่อาอาผมมาสี่ร้อยแล้ว
<laughs> สี่ลูก
กินไปสี่ร้อยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตาม
อ่า
ครับ
เราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน